โอ้ย อีน้อยนี่แหม
เป็นหยัง
ขับรถมึงตามมาตาเลือตี
เป็นหยังข่อยขับแบบนี้แล้วมันเป็นหยัง ถนนเนี่ยเขาสร้างไว้ให้ขับรถบ่ได้สร้างให้คนย่างถ้าอยากย่างคือไปย่างแอบๆฮะ
อ้าวอีนี่เนาะจะเป็นเถียงข้ามาตกฟากพ่อแม่บ่สั่งบ่สอนตี
เที่ยงภาคนี้แล้วมันตกภาคใด ข่อยขาหักบ่
ไผล่ะพ่อมึงอ่ะ
พ่อข่อยแล้วมันเป็นหยังฮะ
บ่บอกลูกอีแล้ว
พ่อข่อยบ่เฒ่าคือเจ้าก็แล้วกันล่ะ
เอ้าอีน้อยๆนี่แหม
เฮ้ย กูกลุ้มใจเนาะ กูอกหักแทนพ่อกู กูหาทางออกบ่เป็นกูก็เลยขี่รถวนจังซี่ล่ะ ไปมึงไปฝ่าวเฮ็ดงานมึงพุ่นเดี๋ยวพ่อกับแม่มึงก็ตีมึงอีก เฮ้ย กูสิกลับบ้านแล้ว
เออกลับดีๆได้อล่ะอย่าไปหาตำผู้อื่นได้อล่ะ
กูสิไปตำไผ กูสิขับไปเร็วๆขับศูนย์ศูนย์ ไปเด้อ
กูเบิ่งดูๆในที่ละมันงามเนาะ
บ้าบ่
เออ แต่ว่ากูก็ดีใจเด้ ที่ไอ้หำแล้วรับมึงได้จักเทื่อ มันควรสิเป็นแบบนี้แต่โดนแล้วแหม
กูก็รู้สึกดีอยู่ดอกวัน แต่ว่ากูก็ต้องขอบใจมึงเด้อที่มึงเฮ็ดให้กูมีความสุข แต่ว่าต่อไปน่ะต้องเป็นมึงเด้วันที่ต้องมีความสุขกับไอ้หำ
วัน เฮาเอาของหวานมาฝาก บัวลอยไข่หวานที่วันมัก
เอา แบบใดนี่วัน
เออเขาก็มาจากกรุงเทพ
มาที่กรุงเทพ
อืม
มาหรอบ่
เอาก็สิมาตัวจังเห็น
อันข้าสันกูเป็นหนี้จะเข้ากันเด้อวันฉันบ่อยากอยู่ขัด
โสดมันเป็นจังซั่นมีเป็นหมู่กูก่อน
ปาดวัน เฮียนตัวนี่บรรยากาศดีเนาะ ยังคือเก่าอยู่แหมบ่ได้มาโดนแล้ว
จ้าอ้ายก็คือเก่านี่แหละจ้ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า
บรรยากาศก็ ยังฮ้อนคือเก่าเนาะ
<laughs> ฮ้อนอีหลี
ไอ้วางสิแหม ไอ้คิดว่าไอ้สิไปสมัครเป็นหมอลำทีนี้อยากเป็นหมอลำแหม นี่ข่าวว่า วง เสียงวิหคก็เป็นวงใหญ่อยู่ดอก แต่ว่านี่ว่าหัวหน้าเบิกเงินยากบ่ไปดอก สิไปวงขวัญใจแฟนยินว่าเฮ็ดวงใหญ่ใหญ่เป็นพระเอกก็หล่อนางเอกก็งามอยู่ขวัญใจแฟนก็เลยสิไปเป็น
ขวัญใจแฟนขวัญใจแฟนหลังแห่งเบิกยาก
อ้าว ถ้าบอกว่าเข้าหูแท้เนาะเนาะ โอ้ยเอาซะบอกกันสองคนได้สิไปหาหยังเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาดอกมันคือเป็นดีๆ
วัน
หือ
คิดฮอดสมัยที่เรา เรียนอยู่มัธยมเนาะ ตอนไปหาเล่นน้ำ ทุ่งไร่ทุ่งนา ใส่เบ็ดหาปลา
อืม คิดฮอดอยู่
แล้ววันบ่คิดฮอดเรื่องของเราบ่
โอ๊ต โอ๊ตสิเว้ามันขึ้นมาอีกเฮ็ดหยัง โอ๊ตก็รู้ว่ามันเป็นไปบ่ได้แล้ว วันก็มีผู้บ่าวใหม่แล้ว
แล้วถ้าโอ๊ตเฮ็ดให้มันเป็นไปได้ล่ะ
โอ๊ตอย่าเฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเขาเจ้าสิเข้าใจผิดเดะ
<coughs> มึงนี่เนาะ โอ้ย แต่เขานิสัยเก่ายังบ่เปลี่ยนเลย ดีนะกูยังกลับมาทันนี่ ว่าแล้วกูใจบ่ดีกูไปพ้อกบเชิงเขียด ไปเมือบ้าน มึงนี่ นิสัยเก่าบ่เปลี่ยนเงียนได้เงียนดีอยู่นี่ไป
เฮ้ยบักบอล กูว่าสิมาขับจักรยานเล่นให้มันม่วนๆ แต่กูก็บ่ม่วน กูอะหนักใจเรื่องเอื้อยวัน เอื้อยวันมีผู้บ่าวแล้วเป็นหยังคือบ่บอกพ่อกู เป็นหยังต้องมาตั๋วพ่อกูนำ
ผักบุ้ง มึงก็มองโลกในแง่ดีแหน่เป็นหยัง ห่าสองคนนั้นเขาเป็นหมู่กันนี่
หมู่อิหยังคือสินั่งจู๋จี๋กันคักแท้ กูน่ะรู้โตนพ่อกู เทิงเห็นใจเลา โฮ้ยเจ็บตื่มอีกแล้วพ่อกูนี่
ผักบุ้งแต่พ่อกับแม่กูน่ะแฮ่งจังตั่วแม่กูน่ะติดหนี้รายวัน จักยามใดบุเขาสิมาเผาเรือนกูจักกูสิไปอยู่หม้องใดเดี๋ยวผักบุ้ง
แต่ละมื้อแต่ละเดย์ หาแต่แนวมาให้ปวดหัวกุมหา ไปเซาเครียดไปปั่นจักรยานเล่น
ไปซั้น
บักโอด กูขอร้องได้บ่ มึงเศร้าหยุ่งกับอีวันได้บ่ มึงบ่เห็นแต่มือหมอลำนั่น เขานั่งกอดกันประเจิดประเจ้อให้คนเห็นเหมือนงาน มึงบ่จือในติกูถามเนี่ย
กูจื่ออยู่อ้าย
จือแล้วมึงคือบ่เศร้า
แต่ว่ากลับมาจากกรุงเทพ มาเห็นหน้าอีวันแล้ว ภาพเก่าๆมันก็กลับมาเบิดเลย
เศร้า มึงรู้บ่ว่าตอนนี้มึงกำลังสิเป็นมือที่สาม มึงอยากเป็นผัวน้อยเขาติ เศร้าได้บอกกูขอร้อง มึงกำลังสิเป็นตัวร้ายในละคร มึงอยากเป็นติตัวร้ายกูถามแน่
ข้อยก็บ่อยากเป็นแล้ว ไผสิอยากเป็นตัวร้ายเนาะ
โอ้ย เอาล่ะกูวิน
โอ้ย เฮ้ย กูกลุ้มใจเนาะ กูอกหักแทนพ่อกู กูหาทางออกบ่เป็น กูก็เลยขี่รถวนจั่งซี้ล่ะ ไปมึงไปฟ้าวเฮ็ดงานมึงพู้น เดี๋ยวพ่อกับแม่มึงก็ตีมึงอีก โอ้ย กูสิกลับบ้านแล้ว
เออ กลับดีๆ เด้อล่ะ อย่าไปหาตำผู้อื่นเด้อล่ะ
กูสิไปตำไผ กูสิขับไปเร็วๆ ขับศูนย์ศูนย์ ไปเด้อ
อืม โอ้ย กูวิน
วินแม่มึงหยัง กูบ่ได้ขี่เทิงหัวมึงติล่ะ
เอ้า อีนี่แหม
มึงกำลังสิเป็น เซาซากูว่า ผู้หญิงบ่อึดบ่อยากในหมู่บ้านนี่ก็บักหลายคน กูสิพาไปดอก
ไป พร้อมแล้ว
เดี๋ยว ไปไสเดี๋ยวนี้ นั่งก่อนดู มึงนี่เฮืองคักเนาะ โอด โอ้ โอ้ย ซ่างกูบ่เกิดเป็นผู้หญิงเด้เนาะ บ่เหลือใจแท้
แต่แบบเจ้าข้อยก็บ่ติดเด้อ้าย
แน่ มึงอย่ามาหาเว้าไปทั่วเด้อ หากูคิดมานี่ มันยากเด้ เนี่ย กูลืมจ่อยโทรศัพท์นั่น โอ้ย อีน้อยนี่แหม
เป็นหยัง
ขับรถบ่มึงตาม้าตาเรือติ
เป็นหยัง ข้อยขับแบบนี้แล้วมันเป็นหยัง ถนนเนี่ย เขาสร้างไว้ให้ขับรถ บ่ได้สร้างให้คนย่าง ถ้าอยากย่างคือบ่ย่างแอบๆ ฮะ
อ้าว อีนี่เนาะ จะเป็นเถียงคำว่าตกฟาก พ่อแม่บ่สั่งบ่สอนติ
เถียงฟากนี่แล้วมันตกฟากใด ข้อยขาหักบ่
ไผล่ะพ่อมึงอะ
พ่อข้อยแล้วมันเป็นหยัง ฮะ
บ่บอกลูกอีกแล้ว
อุ้ย พ่อข้อยบ่เฒ่าคือเจ้าก็แล้วกันล่ะ
เอ้า ช่างเอ็นน้อยๆ นี่แหม โอ้ย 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 อดบ่ได้ดอก เฮ้ย จะไปเร็วเถอะ
อ้าย เจ้าก็จะแม่นไปเถียงกับเด็กน้อยเนาะ
กูซ่านี่แหล้ว ห่วย
สิประสาจั่งใด เบิ่งแน่นี่ ยับมาพี้ ไปยืนอยู่กลางถนนเขาสิซนเอาตั๊ว
ไป สิบ่เมือบ้าน
ทำเป็นหงอยเนาะ